สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับ อันนี้เราก็อยู่กันในซีรีส์ Battle Smith นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่พีระมิดชั้น 4 นะครับ ก็เป็นที่เก็บเลเวลอีกที่หนึ่งนะครับ คือหลังจากคราวที่แล้วนะครับ ผมก็ไปเก็บเลเวลที่หนอนแดงใช่ไหมครับ จนเปลี่ยนอาชีพเลยจน job 50 นะฮะ ก็เราก็อยู่หนอนแดงไปก่อนนะครับ แล้วเก็บ job นะครับ ก็ skill แรกที่ผมอัพเลยนะก็คือ Adrenaline Rush นะครับ ก็พยายามอัพให้เต็มนะครับ ตอนที่ไปเก็บเลเวลหลังเปลี่ยนอาชีพมาแหละ พยายามอัพ skill นี้ให้เต็มก่อนนะครับ อัพแล้วชีวิตจะสบายขึ้นมากนะครับผม หลังจาก Adrenaline Rush เต็มแล้วก็มาอัพนี่ครับ Power Thrust นะครับ ก็อันนี้ Adrenaline Rush เนี่ยทำให้เราตีเร็วนะครับผม ส่วน Power Thrust นี่ทำให้เราตีแรงขึ้นนะฮะ นี่ครับที่เลเวล5บวก Attack เข้าไป 25% เลยนะครับ แรงมากนะฮะ นี่ดูได้เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้แค่มี Adrenaline Rush กับPower Thrust 2 อันนะครับ skill อื่นผมยังไม่ได้อัพอะไรเท่าไหร่นะฮะ นี่ แค่ 2 อันนี้ก็เวลสบายแล้วนะครับผม นี่ครับ มาถึง status นะครับ status นี่ของผมตอนนี้เป็น Strength 60 61 นะครับผมก็ถ้าใครจะอัพตามมาก็อัพไว้ที่ 60 ก็ได้นะครับ แล้วก็ผมเริ่มอัพ Agi แล้วครับ ก็รู้สึกว่าหลบไม่ค่อยพ้นนะครับ ก็เลยหันมาอัพ Agi บ้างแล้วครับ มี Vit หยอดไปนิดนึงนะครับ หยอดไปเล่นๆนะฮะ แล้วก็ Dex 30 เหมือนเดิมนะครับ Dex คงจะหยุดไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ก็ตอนนี้คงกด Agi รัวๆมาก่อนนะครับ Aspd ตอนกด skill Adrenaline Rush ตอนนี้ 182 นะครับ ก็ ถือว่าตีเร็วสะใจประมาณหนึ่งแล้วนะครับผม ก็ถ้าเลเวลใช้ Agi สัก 70 ก็น่าจะได้สัก 183 84 นะฮะ น่าจะราวๆนั้นนะครับผม นี่ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งนะครับผม คือหลังจากอัพ Power Thrust เสร็จปุ๊บ ผมก็มาอัพไอ้นี่ต่อเลยนะครับ Weaponry Research นะครับ เพื่อเอา Attack กับ Hit นะครับผม ส่วนไอ้ Power Perfection กับ Power Maximize เนี่ยก็เอาไว้ที่หลังนะครับ เดี๋ยวรอไอ้ Weapon Research เต็มก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปอัพไอ้พวกนี้ที่หลังได้นะครับ เอาแบบประหยัด SP มาเก็บเลเวลก่อนนะฮะ นี่ครับ เซตผมก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็เสื้อกล้ามเกงในนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเครื่องประดับมานิดนึงนะครับ เป็น เข็มขัดใส่การ์ด กุ้ง นะฮะ ก็ ทำให้เราบวก Agi ไปอีก2นะฮะเรา Blacksmith ไม่ค่อยกังวลเรื่องน้ำหนักอยู่แล้วนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเปิดให้ดูครับตอนนี้คือ Aspd 173 ใช่ไหมครับไม่ได้เปิด Adrenaline Rush นะครับดูมันตีครับโคตรช้านะฮะ อ้าวไม่ทันตายซะแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาเปิด Adrenaline Rush กันนะครับ นี่ครับอ้าว <laughs> ไม่ทันอีกแล้ว นี่ เร็วขึ้น เยอะเลยนะครับจาก173ขึ้นมา182เลยนะครับแค่กด skill เดียวนะฮะ นี่เป็น skill ที่ ควรอัพเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับ Blacksmith สายบู๊นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับควรเป็น skill แรกที่อัพเลยด้วยซ้ำนะฮะ นี่ครับAB มันหายไปแล้วเหลือ181นะฮะ อย่าไปกลัวครับ เราตีธรรมดาเบิ้ลทีก็ 1,200 แล้วนะครับ นี่ครับอันนี้ผมใส่ขวาน2วัวนะครับถ้าใครมีงบก็ใส่2เหมืองจะแรงกว่านี้นะครับน่าจะราวๆ 1,000 ได้นะฮะ ของผมมันสำหรับตีขนาดใหญ่นะครับตีไอซิสเนี่ยจะแรงมากนะครับไอซิสผมตี 1,200 นะครับเนื่องจากไอซิสเป็น monster ขนาดใหญ่นะครับส่วนพวกมัมมี่พวกหมาดำอะไรเงี้ยเป็น monster ขนาดกลางนะครับ มันเลยเข้าแค่800นะฮะ นี่ครับ ตีเบิ้ล ได้สะใจมากนะฮะ ที่พีระมิดชั้น4เนี่ย ที่ผมมาก็เพราะมันประหยัดยาดีนะครับไม่ค่อยเปลืองมากนะครับ ก็เอาน้องไก่มาเต็มรถเข็นก็อยู่ได้หลายชั่วโมงเลยนะฮะ ก็อยู่เรื่อยๆครับ ไม่ต้องเปลืองอะไรมากนะครับตีสบายๆนะครับแป๊บเดียวก็ตายแล้วนะครับ EXP อาจจะ ไม่ได้หวือหวามากนะครับตัวละ800ตัวละ 1,000 อะไรอย่างเงี้ยนะครับมีไอซิสเนี่ยโดด มีไอซิสเนี่ยตัวละ 2,000 กว่านะครับที่ดีที่สุดนะฮะใน map แต่ map นี้ มันได้ลุ้นอย่างอื่นนะครับ แบบนี้มันมี Mimic ใช่ไหมครับ Mimic ก็รอลุ้นการ์ดนะครับการ์ดก็หลาย M อยู่นะครับตอนนี้แล้วก็มีหมาดำให้ตีด้วยนะครับชอบตรงนี้แหละนะฮะ ก็ นี่ผมได้หมาดำมา1ใบแล้วนะครับ นี่จากชั้นนี้แหละ ก็ตีอยู่เมื่อกี้ก็ drop นะครับก็ถือว่าเป็น ให้ลุ้นโชคอย่างหนึ่งนะครับแบบนี้นะฮะ นี่ก็ยังกินเนื้อเหมือนเดิมนะครับ ประหยัดยาเข้าไว้นะฮะ นี่ถ้าแบบเยอะๆหน่อยก็ลากเข้ามาชิดขอบทางซ้ายนิดนึงนะครับ แล้วก็เอารถเข็นฟาดมันรัวๆเดี๋ยวมันก็ตายแล้วนะครับ ถือว่าเป็น map ที่เก็บสบายนะครับแบบนี้พีระมิดชั้น 4 นะครับ ใครอยากมาก็ลองมาดูได้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ พยายามเก็บ Adrenaline Rush กับ Power Thrust ให้มันเต็มก่อนนะครับ แล้วค่อยขึ้นมานะครับ น่าจะสบายกว่านะครับ นี่อยู่ที่นี่ก็อยู่ได้ยาวๆเลยนะครับ ถ้าไม่เบื่อซะก่อนก็อยู่ได้ยัน 70 เลยนะครับ อยู่ชิวๆนะครับ ถือว่าหาการ์ดหมาดำไปนะฮะ นี่โอเคครับ ก็คลิปนี้เอาไว้ประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้เข้าในฟีดของ YouTube นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ